สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามีตัวแรงมานำเสนอกันครับสำหรับใครที่ชอบรถเล็ก kei-car นะ นี่ตระกูล Daihatsu ครับ ตัวนี้เป็น เจ้า mira นะครับ เอ หนึ่ง นะครับกระบะแท้ป้ายเขียวนะ ใครที่ชอบรถเล็กแบบนี้นะ เอาไว้ขับขี่ในเมืองนะ หาที่จอดง่ายๆครับ ก็ลองดูนะครับ ถามหากันมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ารถแบบนี้นะ สภาพสวยๆแต่งครบๆทำจบๆแล้วนี่ค่อนข้างหายากครับ บางคนนี่ก็ ไปซื้อซากมาปั้นนะ สรุปสุดท้ายก็ไม่ได้ดังใจนะครับ ก็เสียเงินไปฟรีๆก็มีนะครับนะ คนเล่นรถเก่านี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่มีเงินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใจชอบด้วยนะครับ แล้วก็มีงบประมาณอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ บางคนมองอแค่ว่าเป็นรถเล็กๆนะครับ แล้วก็คิดว่ามันจะถูกนะ แต่การทำรถขึ้นมาใหม่คันหนึ่งนี่เอารถเก่ามาทำนี่ถือว่าเป็น เรื่องที่ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่พอสมควรครับ กว่าจะหาช่างหา หา อู่ทำสีได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนเล่นรถเก่าครับ มาดูรายละเอียดคันนี้ครับ คันนี้เป็นเครื่อง เจ บี เจ แอล นะ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เปลี่ยนเทอร์โบแล้วครับ วี เอฟ สามแปด นะครับ หัวฉีดจูน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ จูน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ blow off แท้นะครับ หม้อน้ำคันนี้อลูมิเนียมเบิกใหม่นะครับ พัดลมไฟฟ้าครับ high speed นะครับ ท่อยางซิลิโคนเบิกใหม่ยกชุดครับ คลัตช์เป็นทองแดงด้วยนะครับ เกียร์เต็ดนะ คันนี้ระบบแอร์นี่ก็เดินใหม่หมดครับ แผงแอร์ท่อน้ำยาคอมแอร์นะครับ นี่ พร้อมเลยนะครับ รายรายการค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกือบห้าสิบรายการนะครับ ที่คันนี้ทำมาแล้วนะครับ ก็ผมจะลงลิ้งค์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เข้าไปดูไปเช็คกันอีกทีแล้วกันนะครับ ผมจะพูดแค่คร่าวๆเท่านั้นนะ เดี๋ยวจะงงครับ แล้วคลิปก็จะยาว ดูจากรูปแล้วนี่ก็คงจะพอดูออกนะครับว่า ใส่อะไรกันมาบ้างนะครับสำหรับคนที่เล่นรถแนวนี้อยู่แล้วนะ อ่าอย่างเช่นท่อเลสนี่เดินใหม่ครับ มีปลาย เรียบร้อยครับ เป็นปากแต่นะครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มลามิน่าแท้นะครับ คอนโซลดำครับ สภาพใหม่ๆครับ เกก็ขึ้นครบนะครับ คู่หน้านี่เป็นของ แอล ห้าร้อย นะครับนะ สภาพดีๆครับ แผงข้างนี่ก็ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ คนขับและคนนั่งนะครับ กระจกมองข้างนี่เป็นโครเมียมครับ เกวัดแท้นะครับ เอช เค เอส หน้าครับ G-Shock นะครับ วัดบูทวัดความร้อนวัดแรงดันเบนซินนะครับ มีครบครับ ปรับบูทไฟฟ้านะครับนะ ภายนอกก็หน้าเป็น แอล สองร้อย นะครับ ตาถั่วสีชานะครับ กันชนก็ แอล สองร้อย ล้อวาตานาเบ้ครับ ใช้ อาร์ นะครับ ของแท้นะครับ ขอบ สิบสี่ นี่ กว้าง แปด ครับ ยางเบิกใหม่ ขนาดรูนี่ อ่า สี่ สี่รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับนะ ขนาดรูล้อนะครับ ต้องเช็คกันดีๆนะครับ ล้อบางคันนี่ก็เป็น สี่ รูร้อยนะครับ บางคันก็ หนึ่งหนึ่งสี่ ครับ เช็คด้วยนะครับ บางคนซื้อล้อมาแต่ว่ารูไม่ตรงกันนะครับ เอาไปทำนี่ก็เรื่องใหญ่พอสมควรครับ ผมก็เคยมีประสบการณ์นะ เอาล้อ คืออยากได้ล้อเหมือนชาวบ้านเขาไง ไปดูล้อมาว่าลายนี้ลายนี้เสร็จสรุปรถเรามันไม่ใช่รูเดียวกับ อ่า ที่ล้อมันมันที่เราซื้อมานะ มันคนละรูกันต้องไปทำการเจาะดุมกันวุ่นวายนะครับนะ จะใส่ตัวรองมันก็บางครั้งมันสั่นนะครับนะ ไม่มั่นใจนะครับ ไม่เท่ากับไม่เหมือนกับเราไปเจาะเองนะ ให้ช่างเจาะแต่ว่ามันก็ ยังไงล่ะ เรื่องมันจะเยอะหน่อยครับสำหรับการเจาะดุมนะ แต่ว่าทำมาแล้วมันก็จะนิ่งเลยครับนะ มันสมบูรณ์กว่า การลองนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องล้อนะ อันนี้ก็แทรกเข้าไปนะ รถคันนี้ภาษีปี หกสาม นะครับ นี่เอาไปต่อเองนะครับ เจ้าของบอกไว้เช่นนี้ เลขเครื่องก็มีครบครับ แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะคันนี้ คันนี้คือ วางเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ลองดูเรื่อง ใบที่มากับเครื่องนะ เวลาเอาไปแจ้งเนี่ยเช็คดูให้ครบด้วยนะครับ เพราะว่าการไปแจ้งลง ลงเครื่องลงเครื่องใหม่เนี่ยมันจะต้องมีใบ มีใบเสียภาษีอะไรสักอย่างเนี่ยนะที่มันจะต้องมากับเครื่องนะครับนะอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับเวลาเราเราไปซื้อรถแล้วก็เขาวางเครื่องใหม่มาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีใบนั้นมาด้วยนะครับถ้าไม่มีนี่มันแจ้งลงไม่ได้นะครับเขาไม่ได้ไม่ลงให้นะครับ ราคาคันนี้ผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิ้งก์ด้านล่างคลิปนะครับจะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับเจ้าของเขียนไว้เป็นภาษาไทยนะครับ ลองสังเกตดีๆในรายละเอียดนะครับอันนี้ก็ ชี้เป้ากันนะครับนะนำมาชี้เป้ากันเจอก็นำมาฝากกันครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถแนวนี้อยู่นะครับผมจะไม่ได้ลง เบอร์ไว้ในคลิปนะครับเผื่อเจ้าของรถขายได้แล้วนะจะได้ไม่ต้องมาตามรบกันนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับคันนี้อยู่นนทบุรีนะครับพระนั่งเกล้า นี่ ใครอยู่ใกล้เคียงอยากได้อยู่พอดีก็ลองจัดไปนะครับกับเจ้ามิร่าคันนี้นะครับรถเล็กขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ